สวัสดีครับวันนี้พบกับ Nichapat TV นะครับ วันนี้ผมก็จะ มาสอนการติดตั้งนะครับว่ามันติดตั้งไงก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ติดตั้งผู้ผิดผู้ผิดมาติดตามผม เออก็คือตอนแรกเราเข้ามามาหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงเลื่อนไปเออเราเคยเห็นนี่ว่าเออมันเคยมีของ Nichapat TV หรือเปล่าครับ อืมเราก็เห็นว่ามันไม่มีใช่ไหมครับ แล้วเราจะเราจะทำยังไงดีถึงเราจะติดตามผมได้นะครับ อ่าไม่มีเลยนะครับ เอออย่างแรกนะครับก็แป๊บหนึ่งนะครับเลื่อนไปให้สุด แล้วก็ กดไปตรงนี้ค้นหาครับ แล้วเขียนว่า in tone ของ ผม แล้วก็ เขียนแล้วก็เขียนว่าเขียนเป็นภาษา อังกฤษนะครับว่า Nichapat TV นะครับ A P A T N I C H A P A T Nichapat TV นะครับแล้วก็ค้นหาไป แป๊บนึงนะครับสัญ อ่าอันนี้ก็จะเจอของผมก็จะเป็นรูปหน้าอย่างเงี้ย Nichapat TV สมา สี่วิดีโอสมาชิกหกคนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ อย่าอย่าลืมดู คลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาพบกับ Nichapat TV นะครับ เจอปืนนะ
Never let go.